เราจะเข้ารอบไม่เข้ารอบ ก็ลุ้นไปกับเรานะคะ ถ้าเราเข้ารอบก็เชียร์เราต่อ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะไม่หยุดแค่นี้ ขอขอบคุณนักกีฬาที่แบบว่ามีใจสู้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่เชียร์เรามากๆคุณทำกับเรายังไงอะคุณก็ฝากทำกับเยอรมันอย่างนั้นด้วยนะ
ฝากอเมริกาพูดถึงอเมริกาหน่อย
เพราะว่าคุณก็จัดเต็มกับเราไว้ <laughs> เล่นขนาดเนี้ยต้องเข้ารอบแล้วปะ
พูดถึงเกมทั้งหมด สิบสอง แมตช์แล้วก็การต่อสู้ในเนชั่นลีกมันมันมันหนักหนาสำหรับเราแล้วก็แต่ว่าเราก็ทำมาอย่าง
ถ้ามันหนักหนาใช่
เต็มที่
เต็มที่ ก็คือว่าสำหรับ สิบสอง แมตช์ที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแมตช์แรกยันวันนี้วันวันสุดท้ายนี่คือทุกเราพวกเราเนี่ยเต็มที่กัน หนึ่งร้อยห้าสิบอย่าว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วเรียกว่าเรามีร้อยแต่เราเล่น หนึ่งร้อยห้าสิบ เราต้องขอขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาจากไทยแล้วก็ทั่วโลกเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าคนไทยที่อยู่ทุกมุมโลกก็ส่งกำลังใจเชียร์พวกเรา ยังไงก็เราจะเข้ารอบไม่เข้ารอบ ก็ลุ้นไปกับเรานะคะ ถ้าเราเข้ารอบก็เชียร์เราต่อ เพราะว่าเราคิดว่าเราจะไม่หยุดแค่นี้ ส่วน สิบสอง แมตช์เราเราว่ามันยากลำบาก เพราะว่าในสนามแรกมันดู perfect แต่ว่าในสนามที่สองอะเราเจอประสบปัญหา เรื่องโคโรนาโควิด คือมันแบบ มันเฮ้ยอะคือคือทุกคนมันแบบว่า คือทุกคนสู้มาก แม้กระทั่งคนที่ป่วยเป็นโควิด แล้วกลับมาคือทุกคนสู้มาก เราต้องขอขอขอบคุณนักกีฬาที่แบบว่ามีใจสู้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณคนที่เชียร์เรามากๆ ที่ที่ส่งกำลังใจมาเรารู้สึกค่ะ เรารับได้ แล้วเราก็จะสู้ต่อไปนะคะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
คืนนี้จะนอนหลับไหมเนี่ยผลการแข่งขันระหว่างอเมริกากับกับกับอ่าเยอรมันเนี่ย
หลับ หลับค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมจะหลับหรือเปล่า แต่หนูว่าหลับแน่นอน <laughs> ด้วยค่ะด้วยด้วย แต่ก็ลุ้นหมดเหมือนกันค่ะ
ฝากอเมริกาพูดถึงอเมริกาหน่อยว่าให้ทำหน้าที่เหมือนกับที่ทำกับเรา
อ๋อใช่ใช่ก็คือคุณทำกับเรายังไงอะคุณก็ฝากทำกับไอเยอรมันอย่างนั้นด้วยนะ เพราะว่าคุณก็จัดเต็มกับเราไว้
ก็ยังมีหวังเนาะ
<laughs> หวังหนูว่าหวัง คือ เล่นขนาดเนี้ยต้องเข้ารอบแล้วปะ
อ่า
อ่า
ให้กำลังใจกัปตันหน่อย
อ่า